สองแสบทุกคน คือไม่รู้นะ ส่วนตัวนะผมว่าทริปนี้มันดูวุ่นวาย อาจจะเป็นแบบมันอยู่ในร้านอาหารด้วย แล้วก็หนึ่งคือแบบ รวมตัวกับ เอฟ ซี เนาะมันก็ไม่แปลก คือแบบ หลายๆคนก็อยากใกล้ชิดน้อง อยาก คุยอยากอะไรอย่างเงี้ย น้องทักทายกับพี่ เอฟ ซี ก่อนกินข้าวไง คือแบบเขาก็เป็นกันเองอะนุกปายเขาเป็นกันเองอยู่แล้ว เขาน่ารัก ความเป็นกันเองของน้องๆ แล้วก็พี่ เอฟ ซี ใครเห็นใครก็อยากคุยกับน้องอะมันมันมันก็ไม่แปลกที่จะแบบ แลดูเสียงดัง แลดูวุ่นวายอะไรอย่างนี้ ก็ปกติแหละ แต่ว่าไอ้เราคนดูมันก็แบบ มันก็จะมีหงุดหงิดบ้างอะเนาะ เพราะว่าเสียงดัง แทบจะไม่ค่อยได้ยินอะไรหรือ มันไม่มี เอ่อ <coughs> พูดแล้วก็จะทัวร์ลงอีก นั่นแหละทุกคน เออ ดูเอาละกัน
อันนี้คือ น้ำไม่ให้เราไม่ ไม่ขายของเลยนะ น้ำ ไปหัวเราะเสียงดังครับ วันนี้ผมถามหาพี่แอมอยู่แอร์พอร์ตอยู่
เอาเชิญครับเชิญ
หมดแล้วนี่
ตอนนี้จะน่าจะได้แล้ว โอเคสวัสดีหน้าจอทุกท่านนะฮะตอนนี้ อ่ะน้องก็มาถึงแล้วนะฮะน้องเดินมาหาทุกคนนะ เดินมาทักทายเนาะเดินมาทักทายนะครับ ส่วนน้องปายคงจะหิวเนาะนั่งที่โต๊ะก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอ
คุณนิรนุชค่ะ คุณสารพาน คุณสารพาน
วันนี้กินคะน้าหมูกรอบเจมา
อร่อยไหม โอ้ยไม่อร่อยเลย คุณธนนาถค่ะไปไปเกิดด้วยจ้ะไป
พี่น้ำหวาน